โอ้ เอ้ยเชี่ย <coughs> เออ อะไรเนี่ย โอ้ย ฉันยิ่งเจอปลดใหม่ โอ้อ้าว <laughs> ตอนนี้ทำการ โอเค ตอนนี้ หมดต่อไป จะเสร็จ ไหนสิที่มันน่า อะไรเนาะ แต่ว่ามันอันตรายใช่ไหมนี่มันคืออาริเซนแย่ที่สุดที่ไม่ได้ที่สุดนะครับ ไม่จะเราไป เรามันถามไม่เราพูดเลย เราไม่ได้อ้าไม่วันเราไม่ได้ค่ะไม่เชื่อ เอาเลยนะ แล้วอยากให้หัวใจทีดิ อ่าอ่าอ่า ถ้าอยากโดนนะไม่ได้ช่วยหน่อยดิไม่ช่วยหรอก ตอนนี้กำลังสัตว์ที่ผิดสัตว์แย่สุดอ้าว สัตว์แย่ อะไรวะ อ๋อ มันคืออะไรนะเอ้ยสิเอ้ย เอ้ยเอานี่กันแหละ ยาอ้าวอะไรวะเนี่ย รำคาญเลยเอ้ยตกใจเลยโอ้โหอะไรควัน แต่ที่หัว เออได้ยินสนุกดีนะเฮ้ยโอ้ยรำคาญแล้วเนี่ยเอ้ย มันนี่ โอ้ยเละตัว โอ้โห อ้าว ไม่มีคือติดขมุกแล้ว เฮ้ย โอ้ เสร็จแล้วนะ ฮะ ดูสัตว์ประหลาดดิ โอเค หัวก็ หัวกระดูกเอ้ยหัวกระดูก ไม่เอือตายเฮ้ย ขอโทษทีนะ ไม่ โทษที ไป เอ้ยโทษทีนะ อะไรดีนะ ไม่ ก็นายขับเองดิก็นายก็โกหกนี่ไง ใส่หมวกดีว่ะ ใส่นี่กันแหละ ใส่แบบไหม เย้ เยี่ยมเยี่ยมเลย ไอ้